สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape Baby Teacher นะคะ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ ความสนุกจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้โอเค ตอนนี้แม่ก็เป็นบุคคลที่หนึ่งนะคะ เอ๊ะมี skin ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเออห้องเรียนที่ไม่มีโต๊ะเลยนะ ปิดเทอมหรือเปล่าเนี่ย อืม น่าจะปิดเทอมนะคะ เออ อะไรเนี่ย homework การบ้าน การบ้านตอนนี้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม มันจะเท่ากับสามได้ไงหนึ่งบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสองนะซื้อ Biggest Noob คนที่อ่อนที่สุดเหรอ คืออะไร เด็กนักเรียนรู้ใครทำไม่ได้ ใครทำไม่เสร็จนะ การบ้านนะ จะต้องโดนทำโทษนะคะ ทำไมน่ากลัวจังเลย คุณครู คุณครูตื่นได้ไหม คุณครูหลับแล้วนะคะ แล้วก็ให้การบ้านยากมากเลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามแม่ไม่สามารถทำได้เลยนะคะ อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นโปสเตอร์ทั่วไป อันนี้คืออะไรอ่ะ เราต้องเอาเก้าอี้มาไว้ข้างบนเหรอ เนี่ยนะ โอเค ไปดีกว่า หนีครูดีกว่านะ ครูให้การบ้านยากเกินไปนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามแม่งงเลยนะ โอเค โอ้ยเขาเล่าเธอทำอะไร ฮะเขาทำอะไรอ่ะ อ้าย เขาทำอะไรของเขาอ่ะ แม่ว่าไปทางถูกต้องดีกว่านะคะ เอา ทำไมล่ะ แม่ไปทางถูกต้องไม่ได้เหรอ อ๋อ แม่โดดพลาดเฉยๆนะคะเด็กๆ รีบไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนั้นมันมีผลไม้ผลไม้ด้วยนะ สมองเหรอ เขาให้เราเก็บสมองด้วยนะคะสิบอันเนาะ เออแม่งงว่ะคืออะไรวะ โอเค ปีนขึ้นบันไดดินสอดีกว่านะ เราต้องกดปุ่มเหรอ ไม่รู้ว่ากดปุ่มไว้ก่อน อ๋อ แม่รู้แล้ว มันจะมีไอให้เรากระโดดขึ้นไปนะคะ โอเคเข้าใจแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่ไหวนะคะ ครูให้การบ้านหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามแม่ไม่สามารถทำได้จริงๆนะคะ แล้วเขาบอกด้วยนะว่าใครทำไม่ได้นะจะฆ่าด้วย โอเคอ๋อมันมีลิฟต์ทางนี้ด้วยนะคะ เราต้องขึ้นลิฟต์เนาะเป็นโรงเรียนที่ไฮเทคจริงๆเลย สีสันน่ารักมากแต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึงเนาะ แม่หวั่นใจจริงๆเลยนะคะ เขาตัวเขียวอะเมื่อกี้ นี่ไงมีสมองด้วยนะคะตายแล้วไม่ต้องมาเดินเก็บสมองแล้วเนี่ยเอา เราจะต้องปีนขึ้นไปเนี่ยอืม อ๋อมันไม่ได้นะคะ เราต้องหาถังน้ำขึ้นไปช่วยอีกอันนึง โอเค ได้ไหม โอ้ยน้องเป็ด น้องเป็ด อ้า ฮะ อ้าว เอาไม่ได้เนาะแม่ร่วงลงมาแล้วนะคะ รีบหาทางออกดีกว่าเนาะ ทางเดินจะพาแม่ไปที่ไหนเนี่ย ตกใจหมดเลย น่ากลัวเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรออ้า โอ้ยนี่มันห้องเรียนนี่ ประตูเหรออะไรอ่ะให้กดอะไรอ่ะไม่ได้เหรอ คืออะไรอ่ะ มันมีปุ่มให้กดด้วยนะคะแต่แม่ไม่รู้หรอกไปเถอะ อย่าอยู่นานเลยนะคะน่ากลัวอ้ากูตื่นแล้วแกมานี่เดี๋ยวนี้นะ มาเรียนหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามกับฉันก่อน อู้ใครจะไปเรียนนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามมันต้องเท่ากับสองสิอ้าวไม่มีต้องไปหากุญแจก่อนแล้วเนี่ย ตายแล้วมีกล้อง ซี ซี ที วี ด้วยนะคะ น่ากลัวมากเลยอันนี้มีเด็กด้วยอ่ะ ช่วยด้วย ตรงนั้นมีสมองด้วยนะคะ อ้า อย่าเพิ่งตามแม่มาได้ไหมอ้า อ้า แม่จะเก็บสมองสักหน่อยนะคะเก็บไม่ทันเลยเอาใหม่เนาะเดี๋ยวถึงอยู่ไหนวะเนี่ยหลงแล้ว <laughs> อ้ามันมาแล้วช่วยด้วย ทำไมครูเดินเร็วจังเลย ตายแล้วไม่มีสมองด้วยตัวนี้ มันเดินไปแล้วนะคะเร็วมากเลยเหมือนมันเร็วมากเอาแล้วสมองที่แม่หาอยู่ไหนล่ะ โอ้มันเดินมาแล้วนี่ไง อ้า กุญแจอยู่นะ ตายแล้วโอ้ย อ้า ช่วยด้วยคุณ อ้า อืม ไม่ผ่านนะคะเดี๋ยว มันมาแล้วอุ้ยอะไรโฆษณาตาอืมโฆษณาบังแม่นะคะ รีบไปดีกว่าเนาะอันตรายมากเลยเนี่ยเอากุญแจเราหยิบไปแล้วนี่โอเค โอ้ยต้องรีบปั่นก่อนนะคะแม่ไม่มีสปรินต์ด้วยสิ เอากุญแจไปไขก่อนนะคะ มันเป็นห้อง classroom นี่นะ โอเครีบไปดีกว่า รีบไปดีกว่านะโอ้ยปิดประตูแล้วนะคะโอ้ย แม่รอดแล้วนะคะ ตายแล้วอะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะห้องยิมนาสติกทำไมมันแปลกๆจังเลย โอ้โหเราต้องปีนขึ้นไปอ่ะเนี่ย จะพาเราไปที่ไหนเนี่ย คุณครูน่ากลัวมากเลยนะคะ เขากะจะฆ่าแม่เลย อืม ไปไหนต่อเนี่ยลงเหรอ อันนี้คืออะไรให้เรากระโดดเหรอ อะ อ๋อให้เรากระโดดข้ามทางนู้นเหรอ อ้า อุ้ย ทำไมทางมันน่ากลัวจังเลยอะเด็กๆโอ้จะหล่นแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วตาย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 เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมไปกด TikTok แม่ด้วยนะคะกดติดตาม TikTok แม่ด้วยนะคะเด็กๆชื่อเดียวกันเลยกับเกม ExCaster นะคะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ตายตาย อืมแม่ต้อง zipline นะคะว้าย ไปไหนต่อเนี่ยทางนู้นเหรอ อ้า โอ้ย โอ้ย อ้า น่ากลัวจังเลยนะคะ โอ้นั่นไงทางออก สกอร์ที่ได้เหรอเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกแล้วเนี่ย โอเคได้ไปดีกว่านะคะอันตรายเอา ทำไมแม่ไปไม่ได้ score a go to open อ้าว แล้วแม่ต้องสกอร์เท่าไหร่อ่ะอ๋อ แม่ต้องชูดบาสก่อนเหรอเนี่ยเอา เอาไม่ได้เหรอ ตายแล้วนะคะแม่ต้องรับบทเป็น เอ็ม บี เอ แล้วนะคะ โอ้ตายละ เราโผล่ที่ไหนต่อวะเนี่ย อ้าวครูโอ้ยตายแล้วครูขับรถมาหาแม่เลยอะ ตายแล้ว โอ้ยทางนั้นเหรอ โอ้ยครูมันขับรถมาแล้วดิเด็กๆอ้าว มันมาแล้วเปิดประตู แล้วประตูก็มีสามอันด้วยนะประเด็นน่ะ อ้า แต่ไม่เห็นสมองเลยนะคะมันมาแล้วนะคะ รีบหนีดีกว่าเนาะ ห้องน้ำอยู่ที่ไหนนะ แม่ลัดทางมาก่อนนะคะเผื่อคุณครู มันจะขับรถช้านิดนึงเนาะ หาสมองก่อนนะคะตอนนี้แม่ต้องเก็บสมองให้ครบก่อนนะคะ อุ้ยมันตามมาแล้วอะเด็กๆห้องน้ำอยู่ทางนี้เหรอ โอ้นั่นไงมันต้องกระโดดขึ้นไปทางนั้นสินะ เอ้าแล้วกดกดไม่ได้อีกเอาตายแล้ว ตายแล้ว แม่เก็บสมองไม่ทันนะคะ ตอนนี้ก็สว่างอยู่เนาะ ไม่ทันนะดื้อ รีบหนีก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบหนีก่อนเนาะ สรุปแล้วไม่ต้องรีบอ้อมนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไม่อ้อมเนี่ย มันจะไม่ทันจริงๆ แม่เดินชิดกำแพงก่อนนะคะ เพื่อความรวดเร็ว โอ้ย ทางไหนว่าประตูอยู่ทางนี้เธอมานี่ โอ๊ย โอ้ย แม่ลงนะคะ อะไรอ่ะ เนี่ยแม่กดที่สมองไม่ได้ดิ อุ้ยมันโดดเดี๋ยว มันขับรถเข้ามาหาแม่ได้เลยอ่ะ มันขับรถเข้ามาหาแม่ได้เลยอ่ะเด็กๆ ตายละ โอ้ยตายแล้ว มันเหลี่ยมมากเลยนะคะ คุณครูเนี่ย มันเก่งเกินไปนะ แล้วแม่กดสมองไม่ได้เมื่อกี้โธ่ รีบไปดีกว่านะคะ คุณครูมาแล้วเราช้าไม่ได้นะ น่ากลัวมากเลยนะคะ คุณครูเกมนี้เนี่ย อะไรทูบายอะไรเนี่ย มันไม่ได้เนาะ น่าจะหลอกนะคะ แม่ว่ามันเก็บไม่ได้หรอก ไปเหอะ มันเก็บไม่ได้ คุณครูมันยังหนักอยู่นะคะ อู้ตายแล้วมันเก็บ มันเก็บไม่ได้นะคะเด็กๆ มันหลอกนะ เดี๋ยวนะข้อความเขียนว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะคะ ช่างแม่มันเถอะ อุ้ยขอโทษค่ะ แม่พูดผิดนะคะ ช่างมันเถอะนะคะ โอเค ตื่นกำลังตื่นเต้นด้วยแล้วก็โกรธครูด้วยอยู่นะคะ มันไล่แม่น่ากลัวมากเลย ข้างล่างก็เป็นเหวนะ โอ้ตายละ โอเค สมองอันนี้เก็บได้นะ หรือสมองเมื่อกี้มันหลอกเราวะ ใช่ไหม มันจะหลอกแม่ไหมสมองเมื่อกี้ โอ้ตายแล้วข้างบนมีเลเซอร์ด้วยนะคะ อุ้ยตายละ น่ากลัวมากเลยนะคะอุ้ยจะส่งฉันไปไหนเนี่ย นั่นไงสมองเจอแล้ว เนี่ยปกติมันจะเก็บได้เลยนะคะ แต่เมื่อกี้มันเก็บไม่ได้มันเหมือนมันหลอกเราเนาะ รีบไปกันเถอะโอ้ยตายละอยู่ที่ไหนเนี่ย ว้า โอ้ยเกือบตายไง ไอ้มันเป็นเขาวงกตเหรอเนี่ย เราต้องลงไปที่ไหนเนี่ยว้า ฮะ ข้างนอกแล้วเหรอ โอ้ยตายละ นี่ไงสมองที่ของแม่อุ้ยสมอง อุ้ยนายดื่มอะไรอะพลัง power เหรอ ขอดื่มมั่งอู้อร่อยเลยนะคะแซ่บคักเอา ขอดื่มใหม่ อร่อยเกินไปนะคะ อืม แซ่บเลยนะคะ ไป โอ้ย มันโดดไม่ติด มันโดดไม่ติดนะคะเด็กๆ ไม่ใช่ความผิดแม่นะ มันโดดไม่ติดจริงๆ อืม โอเค ไป อ๋อ โอ้ตายละ อึ๊บ อุ้ยไม่ได้ดิ ไป อุ้ยไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึง มันไม่ถึงนะคะ เอาใหม่ ดื่มแล้วไปเลย เอา ตายเลย ตายแล้ว เราตายเยอะจังเลย สวัสดีค่ะโอ้ย เอา ตายอ่ะ ทำไมโหมด easy มันยากจังเลยอ่ะ แม้ว่ามันเกินไปนะ โหมด easy เนี่ย น้อย นี่อย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม เดินไปด้วยแล้วก็กระโดดไปด้วย เออ อย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยแหละ จะถึงแล้ว ช่วยด้วย อุ้ยต้องตั้งสติ เอา โถอุตส่าห์จะผ่านแล้วนะคะ ไปดีกว่า ยากจังเลยนะคะ โอ้โห ทางไกลมากเลย อึ๊บ อึ๊บ ต้องตั้งสตินะคะ ไป โอ้ยตายละ ตายละ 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 โอ้ย อ้าวร้อน แย่เลย ยากอยู่นะคะเด็กๆ ไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะคะ เพราะว่ามันยากเกินไปนะคะ โอเค ดูแม่พอนะคะเด็กๆด่านเนี้ย <laughs> ยากเกินนะคะ เดี๋ยวนะ ตั้งสติก่อน อ้า มันไม่ถึง เอาใหม่นะคะ ดีๆ go ฮึบ อึ๊บ ตายแล้ว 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 โดดอ่ะ โดด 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 อ้า อ้า เฮ้ยเกือบตายอ้า สวัสดีครับ ตายเลย เอาใหม่นะคะ ตั้งสติก่อน มันโอ้ทำไมโหมด easy มันยากจังเลยเด็กๆ แม่ว่ามันโหดไปนะ โอ้ย เอ๊บ หวัดดีครับ อ้า อ้า โดด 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 อ้า เอ้ยเดี๋ยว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 เราจะข้ามไปยังไงอะ หนึ่งสองสามอ้าอ้าเฮ้ยซ้ายมือ ตายแล้วแม่ประมาทดีแล้วนะคะ มันมีซ้ายมือเนาะอุ้ยตื่นเต้นเกินไปนะคะเนี่ย แม่ตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะตะเลิดแล้วนะคะสติแม่ อะไรอ่ะใครโทรมาเนี่ย โอ้ยตายแล้ว อ้า รีบเลยนะคะโดด โดด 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 อึ๊บ อึ๊บ นี่ทางนี้ อ้า เอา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 ทำไมเป็นอย่างนี้ อุ้ยทางมัน กวนใจแม่มากเลยนะคะเดี๋ยวเอาใหม่ แม่ต้องผ่านให้ได้นะคะเด็กๆไม่ว่ายากแค่ไหนเราจะต้องผ่านให้ได้เนาะ อืม อึ๊บ สนุกอยู่นะคะแต่ว่ามันกดดันเนาะ แม่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบด่านโอบบี้แม่ว่าไม่แนะนำให้เล่นนะคะดูแม่อย่างเดียวพอเนาะเด็กๆเนาะ อืมโอเค ทางนี้แหละทางซ้ายมือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดี ค่อยๆกระดึบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกระดึบก่อนกระดึบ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  หนึ่งสองสองไปอ้า เหรอทางโค้งต้องกระโดดเองเหรอ ตายแล้ว โอเคนะคะ ทางโค้งต้องกระโดดเอง เข้าใจละ โอ้ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาดู stream แม่นะคะเป็นกำลังใจให้แม่ก่อนเด้อ มันเป็นความเร็วที่ต้องแบบว่าห้ามหยุดอะถ้าหยุดปุ๊บมันจะ มันจะไม่ได้เลยเด็กๆเดี๋ยวจะมันเหมือนแบบให้เราแบบใช้ความเร็วเนี้ยตลอดเวลา เห็นไหม อ้า ผ่านแล้ว เมนหอนะอุ้ยแม่พบสมอง <laughs> แม่พบสมองเดี๋ยวอะไรเนี่ย ตายแล้วคุณครู คุณครูอยู่นั่นเหรอ ตายแล้ว อุ้ยคุณครูมาเริ่มแล้วอะไรวะเนี่ย อู้เดี๋ยวนะ แม่หลีเสียงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เนาะ เอาเอาตายตายตายทำอะไรเนี่ย คุณครูมันชนแม่อะเด็กๆโอ้ย ใช่ไหมต้องนำคุณครูใช่ไหม เบียดให้มันตกรถไปเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ยต้องรีบไปก่อนนะคะ พุ่งไปเลยอุ้ยตายแล้ว เอ้า พุ่งไปไหน เอ้าระเบิดเลย เอ้า ตายเลย คุณครูมาเหลี่ยมจัดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวก่อนนะ แม่จะลดเสียงลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปติดลิขสิทธิ์เนาะ แกหนีฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ยไม่ต้องนำคุณครูนะคะ รีบไปก่อนนะคะ อีคุณครูมันเหลี่ยมเนาะ โอ้ต้องรีบไปก่อนนะ เปิดประตูเลย โอเค ตายละ อีคุณครูมันตามแม่มาแล้วสิ ตายละ อ้ายระวังด้วยนะ เราไม่มีปุ่มกระโดดนะสิประเด็นน่ะ อุ้ย โอ้เราต้องขึ้นไปทางนั้นด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้ว อ้า รีบไปกันเถอะครูมันตามมาแล้ว อ้า จะถึงชัยชนะแล้ว โอ้ยผ่านแล้วอะดิหนีคุณครูก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณครูเขาตามมาเรามาทันนะคะ โอเครีบปีนขึ้นปล่องเหรอ ตายแล้ว ฮะ โอ้ยเราต้องเดิน เดี๋ยวนะ เอ้า อุ้ยพบสมองอีกแล้วนะคะ ตายแล้ว แม่พบสมองแล้วนะคะ ตอนนี้ เราจะไม่ไปเรียนนะคะ กับคุณครูหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามเนาะ แม่ว่ามันมันมันมอไส้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามไม่ได้นะคะ ต้องหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ ใครจะไปทนเรียนเนาะ เอ้ยสวัสดีน้องพรนะคะอ้าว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 ตายเลย อะไรอ่ะ มันมีข้อความอะไรอ่ะ อะไร Robux please เกมนี้สนุกอยู่นะคะ แต่ว่าแม่โกรธอยู่นะคะ เพราะว่ามันทำให้แม่เล่นยากมากเลย เป็น obby ที่ เด็กต้องอายุ สิบห้าขึ้นนะคะ เล่นแม่ว่านะ มันจะเล่นได้นะคะ เดี๋ยวนะ แม่และดีเก้าอุ้ยทำไมมันไม่ได้อะ แม่ตายบ่อยจังเลยนะคะ ด่านนี้ แย่เลยนะ โอ้ตายแล้วเป็นกำลังใจให้แม่ก่อนเด้อ โอ้ยมันกดไม่ติดเด็กๆเดี๋ยวแม่ขอโทษ แม่กดปุ่มกระโดดไม่ติดนะคะ โอเค เนี่ยมันโดดไม่ติดจริงๆลองกระโดดแบบใกล้ตกเหรอโอเค เดี๋ยวแม่จะลองดูนะคะ เดี๋ยว เออนะ โอ๊ยตายแล้ว ยากจังเลยนะคะ เทพโอบี้ก็เทพโอบี้เถอะ ก็แตกเหมือนกันนะคะ ตายบ่อยได้เหมือนกันเนาะ เทพโอบี้ก็ตายบ่อยได้เหมือนกัน ทางไหนเนี่ยมีอะไรให้แม่ลงไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เทสระบบกระโดดก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ้า เอามันไม่ถึง เอ๊ะ แม่เริ่มสับสนเลยนะเนี่ย ว่ามันเป็นโหมดธรรมดาหรือโหมด easy หรือมันเป็นโหมดยากนะคะ เฮ้ย มันยากเกินไปเนาะ เป็นกำลังใจให้แม่ก่อนนะคะ เฮ้ย ยากเกิน เดี๋ยวนะ มันต้องมีมุมดิ แม่ว่ามันต้องมีมุมที่ต้องโดดถึง นะ มันไม่ถึงอะเด็กๆ มันไม่ถึงอะ มันไกลเกินนะคะเนี่ย ใช่ โกรธง่ายแต่โกรธยากนะคะ ไปก่อนนะเด็กๆ มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะแม่ว่านะ แม่ลองกดกระโดดหันไปทางขวาดู ทางนู้นน่ะเหรอ มันไม่ถึงหนู มันไกลมากเลยครับ หันไปทางขวาเหรอ หรือทางนี้ปะ แต่ตรงนี้แม่ไม่เคยกระโดดนะ เดี๋ยวดูดิ อ้า อุ้ยถึงแล้ว อึ๊บ แม่จะบอกว่าแม่กระโดดเพราะว่าอะไรรู้ไหม แม่กระโดดกดกระโดดค้างอ่ะ มันก็เลย มันก็เลยเหมือนแบบ พอโดนชิดขอบแล้วมันกระโดดพอดี โอ้ยเดี๋ยวต้องออกจากโรงเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ตายแล้วอีคุณครู เป็นหุ่นยนต์อย่างนั้นน่ะเหรอ เดี๋ยวแม่หลีเสียงลงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์เนาะ โอเค ยิงคุณครูเลยนะคะ มาให้ฉันฆ่าเดี๋ยวนี้นะ อุ้ย ใครจะไปปล่อยให้คุณครูฆ่าล่ะ ฉันจะฆ่าคุณครูก่อนนะคะ อย่ามาใกล้ฉันนะคะ ฉันจะยิงหล่อนให้ตายไปเลยเนาะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วมันเหลี่ยมนะคะ มันเหลี่ยมนะคะ มันชนแม่เข้ามุมนะคะเด็กๆ ตายซะเบบี้ลีโอตรอนหนอ สามร้อย สามพันหนอ เลินโอตอนนะคะ อู้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่ต้องออกไปทางไหนเนี่ยเด็กๆ โอ้ยตายแล้ว โอ้นั่นไงโรงเรียน รถโรงเรียนมาแล้ว โรงเรียนอะไรเนี่ย โอ้ยหนีออกจากที่นี่ก่อน เออ แม่อ่านผิดเฉยๆนะคะ Baby Learn O Ron O O Tron นะคะ ไปดีกว่านะคะ อ๋อ สรุปคุณครูก็เป็นคนขับเหมือนกัน รีบหนีจากคุณครูหุ่นยนต์ก่อนนะคะ ไปหาที่นั่งก่อนเนาะ โอเค ไปกันเถอะ ตายแล้ว ฉันไม่มาหรอกนะ ที่นี่อ่ะ อ้าว แล้วทำไมรถไม่ไปอ่ะ อู้ตายแล้ว รถบัสนะคะ โอ้ย ในที่สุดเราก็ออกมาจากโรงเรียนนรกนี้ได้นะคะ เอ้า ทำไมรถหยุดอะเด็กๆ เออ แม่งงว่ะ อีหยังวะ โอ้ย หนีออกจากที่นี่ก่อนนะคะ แม่กลัวเหลือเกิน โอ้แต่รถโคลงเคงแล้วเกินนะ แม่ขอยืนหน้านี้แล้วกันเนาะ กลับบ้านเราดีกว่านะคะ เด็กๆ อันตรายเลยนะคะ แม่ไม่พบสมองอีกสองอันเนาะ ถึงแล้ว รีบไปดีกว่า กลับบ้านที่รักของเราดีกว่านะคะ ดูซิมันยังยิงได้ไหม เอายิงไม่ได้แล้วเหรอ Pea Shooter Pea ภาษาอังกฤษ P E A แปลว่าถั่วนะคะ Pea Shooter น่าจะเป็นเหมือนกับลูกถั่วเนาะ ที่เขาเอาออกมายิงนะคะ อืม ว้าว ถึงแล้วเนาะ สนุกมากเลย แล้วก็เครียดด้วยนะคะ <laughs> โอเค ความสนุกก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ คลิปหน้าแม่จะไปเล่นไปเที่ยวเกมอะไรนะคะ ฝากกดติดตามช่อง GamexCaster ด้วยนะคะ ฝาก TikTok แม่ Facebook แม่ด้วยนะคะ GamexCaster เหมือนกันนะ ชื่อเดียวกับช่องเลย วันนี้แม่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อแม่แม่สามารถเป็นไอ้นี่ได้ด้วย mod ตัวอื่นได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูซิ mod ได้ไหมอ๋อมันมองไม่ออกเนาะเด็กๆเนาะ โอเค Doom Sky คืออะไรเดี๋ยวดูก่อนอุ้ยนั่นเหรอ โอ้ย โอ้ย จริงๆแล้วโลกของเราก็เป็นแบบนี้เหรอเนี่ย ตายแล้ว โลกของเรามันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ตอนนี้แม่กลายเป็นคนบินได้ไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ